สวัสดีครับ พบกันคลิปนี้ก็ มีเพื่อนๆก็สงสัยนะครับ ผมพาต่อสวิตช์ ตัดปั๊มลมนะครับ ต่อจากเครื่อง เนี่ยต่อจากนี่นะครับ ก็ต่อไปเส้นหนึ่งนะ แล้วก็ตอนนี้ลมมันไม่มีในถังนะครับ ผมจะให้ดู ตอนนี้ไม่มีลมนะครับ ผมปั๊มได้ประมาณ2นาทีถึง3นาทีนะครับ เครื่องก็จะ ตัดการทำงานนะครับ เครื่องตัดการทำงานก็ใส่ท่อตัวนี้ก็ จากท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมเนี่ย ท่อเดิมที่มันเป็นนี้ผมก็ตัดออกนะครับเอาใส่ท่อใหม่ แล้วก็จะให้ดูนะครับ เดี๋ยว จะว่าผม โกหกนะครับ ว่ามันตัดจริงไหมนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดออกให้ดูนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็คือสวิตช์มัน เป็นอย่างนี้นะเห็นไหม เดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะผมจะสตาร์ทตอนนี้เลยแล้วก็ คอยดูว่าลมมันเต็มถังมันจะเด้งขึ้นเองไหมนะครับเดี๋ยว สตาร์ทแบบนึงนะครับ ก็อาจจะเสียง มีเสียงดังเสียงอะไรก็นิดหน่อยนะครับผม สตาร์ทก่อนนะครับ เครื่องก็จะหมุนนะ สวิตช์ น้ำมันมีไหมเนี่ย อ้าว โอ้ยไม่ใช่น้ำมันเลยหน่อยเดียว เอ้าทำไมมันดับ น้ำมันก็มีอยู่หน่อยนึง หรือน้ำมันไม่ลง น้ำมันลงหรือเปล่า น้ำมันมันมีหน่อยเดียว สงสัยน้ำมันจะหมดเดี๋ยวเอาน้ำมันมาเติมกัน เมื่อกี้น้ำมันหมดถังนะครับ พัดลมก็ขึ้นเอาใหม่ ลงแล้ว ครับไม่ทราบว่าทุกท่านจะสังเกตเห็นไหมเมื่อกี้สวิตช์มันตัดนะครับมันก็ยกขึ้น มันก็ดับเองนะครับอันนี้ผมไม่ได้ไปกดสวิตช์ กดดับมันนะครับ คือมันจะตัดการทำงานนะครับ ก็ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับผมการันตีว่าใช้ได้จริงนะครับแล้วก็ดับด้วย เครื่องหยุดการทำงานสังเกตตัวนี้นะครับสังเกตอะไรเห็นไหม มันเด้งขึ้นนะครับผม ก็เมื่อกี้น้ำมันหมดเนาะ มาดูผมตั้งตัดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เนี่ย6 บาร์6 บาร์เลยนะครับผมตั้งตัดอยู่ที่6 บาร์ แต่เวลาลมมันหมดมันจะตกลงมาประมาณ3 บาร์ครึ่งมันก็จะตัดการทำงานนะครับ มันก็จะตกแล้วก็เราสามารถสตาร์ทได้ใหม่ ตัวนี้ก็เนี่ยลูกรอกก็ หมุนนะครับ สวิตช์ตัวนี้ผมก็ เปิดไว้อย่างนี้นะครับ เปิดไว้ ก็ คงพอจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่อยากทดลองทำนะครับ ใช้ได้ครับ ตอนแรกมันไม่เข้าเพราะว่าตัวนี้นะฮะลม ให้ดูนะฮะ ไม่รู้ว่าเด็ก หรือใครมากดลงนะครับเนี่ยถ้ามัน ปิดอย่างนี้คือไม่ได้นะครับ คือลมจะไม่เข้าถังมันต้องยกขึ้นนะ เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้ว่าเอามันไม่เข้าที่ไหนได้มาดู ตัวนี้มันปิดนะครับ ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็เร่งได้ครับจะเร่งให้มัน เต็มเร็วเต็มช้าก็แต่ไม่อยากเร่งแรงนะครับเอาไป เรื่อยๆนะฮะ ก็มีลมนะเนี่ย เห็นไหม มีลมแล้ววาล์วก็ไม่ดี จะมีลมอยู่ครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ